เอาละครับ มาแล้วครับ สมัครเขาจะเอากันได้ไหมครับเขาจะเล่นกันได้ไหม ต้องติดตามชมครับ
All right, let's
โอ้โหเขามาครบครับงานนี้
ไม่แหลกพี่รอบเนี้ย
แหลก
เอ้ยไม่หลุด แต่แหลกพี่
เจ็บเจ็บบนเจ็บบนเจ็บ
ปาเข้าไปเฮ้ย
ยาวหนึ่ง สอง ห้องรับห้องรับ
ทางมัน
อยู่ยาวดาวหนึ่งนะ
มานี่นี่มานี่
เข้าปีเลย
เอาแล้วใครไม่ดูหลังอ่ะ
มีเราสองคนพี่เมื่อกี้เนี่ยผมเดินตามพี่อยู่ผมตายพอดีผมโทษ
All right, let's move out.
ที่บอก
โอ้โหแม่งปาแฟดมามองไม่เห็นเลยตายเฉยเลย
เคยปาแปด
โอ้
มึงดู เก็บไฟก่อน
แฟด
ดูหลังด้วย
โอเคพี่
ปาเข้าไป อยู่ไหน
สามแยกค่ะ
เข้าไป เข้าไปเข้าไป
อยู่ที่วางอยู่ที่วางช่วยหน่อย โอ้ตาย
โอ้ยเข้ามากันเร็วๆสิ
แม่งหมดแล้ว
โทษพี่โทษเอาใหม่ไหม ผมดูรังอยู่
All right, let's move out.
ลงล่างเลยลงล่างเลย ไปแกล้งๆโดดแล้วลงล่าง แกล้งๆบนแล้ว
Headshot.
ระเบิด ไฟระเบิด
ป๊อปอื้อหือป๊อปไป
Helmet protection.
โอ้ปอ
แม่งไม่น่าบุกตรงนี้เลย
อ่าเล็บจัดการเลยเอา
All right, let's move out.
หลังหลังหลัง
มันไม่มีใคร support หลังอ่ะ ไม่มีใครเล่น
สามแยกสองตัว หลัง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  โอ้โหกดแข่งว่ามันแข่งนี้เหรอ
ใครด่า
โอ้ย โอเคโอเคเพื่อ บายเอ้ยเอ้ท่านท่าน
Bomb has been planted.
อยู่หลังหลังประตูหลังประตูอยู่ไปอยู่หลังประตู ไม่ทันแล้ว
นั่นไง
จะส่งจะ